พวกเธอนี่ไม่ต่างกันเลยนะทะเยอทะยาน อีกคน ส่วนที่เหลือก็พวกคนงานก่อสร้างชีวิตลันทด
ร้านนี้เขารับเธอเข้ามาเป็นผู้จัดการได้ยังไงนะ
งั้นแกก็เอาน้ำไปล้างปากก่อนก็แล้วกัน ฉันไม่จ่าย พวกเธอมีปัญหาอะไรไหม
ผู้จัดการคะ พวกเราหาเช้ากินค่ำนะคะ อย่าทำแบบนี้กับพวกเราเลยค่ะ
ใช่ค่ะ งวดสุดท้ายนี้พวกเราก็ออกเงินไปก่อนแล้ว ส่วนเพิ่มเติมของโครงสร้างร้านที่คุณสั่งแก้ไป พวกเราก็ทำเกือบจะเสร็จแล้ว คุณจะมาลอยแพแบบนี้ได้ยังไงคะ สงสารพวกเราเถอะค่ะ
สงสารเหรอ สงสารแกแล้วฉันได้อะไร ช่วยไม่ได้นะ ใครใช้ให้พวกแกมาทำสัญญาใจกับฉันล่ะ <laughs> ในเมื่อไม่มีหลักฐานอะไรว่าฉันต้องจ่าย ฉันก็ไม่จ่าย
ฉันจะบอกเจ้าของร้านว่าผู้จัดการคนใหม่โกงพวกเรา
แกคิดว่าระดับเจ้าของร้านอาหารหรูจะลดตัวลงมาเสวนากับคนงานไม่มีอันจะกินอย่างพวกแกเหรอ ฝันไปเถอะ
พูดแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าคะ พวกเราทำงานให้คุณนะคะ
ทำไมป้า ฉันจะพูดป้าจะทำไม อย่าคิดนะว่าแก่กว่าแล้วฉันจะไม่กล้าทำอะไร
นี่คุณเป็นถึงผู้จัดการทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะ ไม่ให้เกียรติกันเลยนะ
ฉันทำได้มากกว่านี้อีก เข้ามาสิ ฉันจะตบให้กัดใส่งานไม่ถูกเลย
เข้ามาสิ
พอลูกพอพอ ไปกันเถอะลูก พูดกับคนเห็นแก่ตัวไปก็เท่านั้นแหละ
พวกเธอออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไปลูกไป
แต่แม่คะ
ไปเถอะนะไป ไป
แม่ เขาไม่จ่ายเงินให้เราขนาดนี้ทำไมเรายังต้องทำงานให้เขาอยู่ล่ะคะ
เราทำมาขนาดนี้แล้ว ปล่อยทิ้งไปก็เปล่าประโยชน์ลูก สู้ทำทำไป แล้วค่อยหาโอกาสคุยกับเจ้าของร้านก็ได้
ค่ะ
เอามาช่วยแม่ยกตรงนี้หน่อยลูก
ขอโทษนะคะ นี่ใช่ร้านอาหาร Lovely Family หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ น้ำฝน ใช่น้ำฝนหรือเปล่า
อืม ลูกหมู ลูกหมูเหรอ
ใช่ ฉันเอง ไม่ได้เจอกันนานเลย
นั่นน่ะสิสิบกว่าปีได้แล้วมั้งเนี่ย
แล้วนี่เธอวิ่งวินอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ ฉันเพิ่งย้ายมาน่ะ แล้วเธอล่ะ
อืม ฉันกับแม่มารับเหมาก่อสร้างที่นี่น่ะ แม่จำน้ำฝนได้ไหมจ๊ะ
จำได้จ้า
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้า
นี่ลูกหมู เราเข้าไปคุยในร้านอาหารกันไหม
เออ จะดีเหรอ ร้านนี้มันแพงมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก วันเนี้ยฉันวิ่งได้หลายรอบ เดี๋ยวฉันเลี้ยง เธอนะ นานๆเจอกันที
ก็ได้
หูยอาหารน่ากินมากเลยลูก
จริงด้วยจ้ะแม่ แม่ดูสิ มีเนื้อปูด้วย
อืมร้านนี้ดีจริงๆเลยเนาะ
จะดูแต่หน้าตาไม่ได้หรอกนะ ลูกหมู แม่จุ๋ม ต้องชิมด้วย
อืม ถ้าอย่างนั้นฉันชิมนะ ไม่เอาสิ
แม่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  ขนาดฉันยังไม่จ่ายค่าแรงยังมีหน้ามากินอาหารในร้านนี้อีกเหรอ น่าสมเพช
ใครเหรอลูกหมู
ผู้จัดการร้านคนใหม่ที่นี่น่ะ
แล้วทำไมเขาต้องมาว่าเธอแบบนี้ล่ะ
ก็เขาไม่ยอมจ่ายค่าแรงพวกเราไง
แบบนี้ก็ได้เหรอ
มองอะไรไม่ทราบยะยีวินมอเตอร์ไซค์ หน้าฉันเหมือนแม่เธอเหรอ
เออเปล่าค่ะ
ดี เอ้ย มากันตั้งสามคนแต่สั่งอาหารคนละจาน ฉันกล้าเนาะ พวกเธอนี่ไม่ต่างกันเลยนะทะเยอทะยาน อีกคนเป็นแค่วินมอเตอร์ไซค์รายได้ไม่พอยาไส้ ส่วนที่เหลือก็พวกคนงานก่อสร้างชีวิตลันทด มากินอาหารที่นี่คงหวังอยากสร้างโปรไฟล์ดีๆเลยสิ
ทำไมคะ คนขับวินมอเตอร์ไซค์หรือคนงานก่อสร้างเขาก็คือลูกค้า จะสั่งอาหารแค่อย่างเดียว หรือสั่งแค่น้ำเปล่า มันก็สิทธิ์ของเขา คุณไปยุ่งอะไรด้วย
น้ำฝนใจเย็นๆลูก
ร้านนี้เขารับเธอเข้ามาเป็นผู้จัดการได้ยังไงนะ ไม่มีคุณสมบัติเหมาะกับตำแหน่งนี้เลยจริงๆ
นี่เธอมันจะมากเกินไปแล้วนะกล้าพูดจาดูถูกฉันเหรอ งั้นแกก็เอาน้ำไปล้างปากหน่อยก็แล้วกัน เป็นไงล่ะเลิกปากดีแล้วยัง
เกิดอะไรขึ้นคะคุณบีม
เออ ไม่มีอะไรค่ะคุณออมพอดีบีมทำน้ำหกนะคะ เออขออภัยด้วยนะคะคุณลูกค้า
อ๋อค่ะ เอ้า คุณน้ำฝน จะเข้ามาร้านทำไมไม่บอกออมก่อนล่ะคะ
ฉันพาเพื่อนมากินอาหารน่ะ แต่เกิดเหตุการณ์แย่ๆขึ้นก่อน
ใครเหรอคะคุณออม คุณออมรู้จักด้วยเหรอคะ
อ๋อ ลืมแนะนำเลยค่ะ นี่คุณน้ำฝน เป็นเจ้าของร้านนี้ค่ะ
ฮะ เจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ เออแล้วทำไมคุณน้ำฝนถึงใส่เสื้อวินมอเตอร์ไซค์ล่ะคะ
ไปกันเถอะลูกเราทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องห่วงนะแม่ หนูจะหาทางติดต่อเจ้าของร้านนี้ให้ได้
จ้าลูก
เฮ้ย นั่นมันลูกหมูนี่ ทำงานอยู่ไซต์งานร้านเราเหรอเนี่ย บังเอิญจัง เอ๊ะแต่ทำไมหน้าตาดูเศร้าๆจัง เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ เข้าไปทักดีกว่า แต่ว่าถ้าใส่ชุดนี้ ลูกหมูต้องทำตัวไม่ถูกแน่ๆเลย อ๋อ รู้แล้ว
คือว่า
หืมคุณบีมที่แท้คุณเป็นคนแบบนี้เองเหรอ ว่าคุณจะมีนิสัยไม่เห็นใจเพื่อนมนุษย์แบบนี้
คุณออมคะบีมแค่
แค่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้นะสิ
คุณน้ำฝนบีมขอโทษค่ะให้โอกาสบีมเถอะนะคะ
โอกาสเหรอ คงไม่มีให้สำหรับเธอหรอก ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้ คนนิสัยแบบคุณมีไว้ก็จะทำให้ชีวิตเหมือนตกนรก อยู่ใกล้ก็อันตราย ไม่รู้ว่าจะแหวกกัดใครอีก เชิญออกไปได้แล้ว
แต่ว่า
คุณออมคะ ฝากแจ้งตำรวจทีค่ะ มีคนบุกรุก
ได้ค่ะคุณน้ำฝน
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะเดี๋ยวบีมเดี๋ยวบีมออกไปเองค่ะ ปากพาสวยจริงเลยฉัน
นี่น้ำฝน เธอเป็นเจ้าของร้านนี้จริงๆเหรอเนี่ย
นั่นสิลูกเก่งมากๆเลยนะ
ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้บอกความจริง น้ำฝนกลัวลูกหมูเขาทำตัวไม่ถูกนะคะ ลายนี้เขาขี้เกรงใจ
แหมน้ำฝน เธอก็พูดเกินไป
ก็มันจริงนี่นา ใช่ไหมคะคุณแม่
จ้า
แม่
คุณออมคะ เดี๋ยวฉันฝากจัดห้องอาหาร วี ไอ พี ให้หน่อยนะคะ ฉันจะต้อนรับเพื่อนที่นั่น
ได้เลยค่ะคุณน้ำฝน
อยู่กินข้าวเย็นด้วยกันก่อนนะคะคุณแม่ นะลูกหมู
ได้จ้า
ได้อยู่แล้ว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน